เราคิดว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นไง
ก็
จากที่ลอง เล่นดู
ออกมาเป็นยังไงอ่ะก็ผมว่ามันก็คงเป็นซีรีส์แบบ
น่าจะดราม่าปะ
วัยว้าวุ่นนะแบบ
อืม
มปลายมปลายแบบ
ครับผม
ใช่ puppy love อะไรเงี้ยแบบ
อืม
ครับ
โอเคครับ
ความรักแสนหวานครับผม
กูรู้สึกดีด้วยทุกอย่างแล้วมึงก็บอกว่ามึงรู้สึกแค่เพื่อนแล้วให้กูรู้สึกยังไงวะ
กูก็รู้สึก ก็คงเป็นการที่ได้เล่น รักสุดใจมั้งแล้วก็ มันก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ต่อยอดให้เราได้มาทำงานต่อมาก็คือแปลรักฉันอะไรเงี้ยสำหรับผมอะ จบโปรเจกต์นั้นแล้วได้มาต่อโปรเจกต์นี้ผมถือว่ามันก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมแล้วเหมือนกันเลย แล้วมึงอะชอบบาสตรงไหน
หล่อจบ
มึงว่ากูหล่อไหม
กูว่าไม่อ่ะ
<laughs>
ตอนเด็กๆเป็น ที่บอกว่าเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองก็ตอนนี้ก็ คนละคน <laughs> ให้อีก5 ปีตอนก่อนหน้าเนี้ย ย้อนกลับไปเราก็ไม่เห็นตัวเองว่าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เห็นว่าตัวเองยืนอยู่จุดนี้หรือว่าแบบทำอันนี้อยู่ทำอะไรอ่ะคือมันตอบไม่ได้เลยว่า จะเป็นยังไงทำอะไรอ่ะเพราะเป็นคนอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เซตอะไรไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยพี่ว่ามันมีความสุขกว่าการที่แบบ มานั่งคิดว่าแบบจะต้อง ทำอย่างงู้นอย่างนี้
พูดตรงๆว่าซีรีส์ที่ทำให้เรามีความฝันอะ มันคือฮอร์โมนจากเด็กคนหนึ่งอายุประมาณม.1 ม.2 อะไรเงี้ยกับกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งที่เล่นฮอร์โมนมัน10กว่าคนอะไรเงี้ยจากคนทั้งประเทศอะเราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะได้มาอยู่ที่นี่อะบริษัทนี้แล้วเราก็ได้เป็นหนึ่งในผลงานที่ออกมาโดยบริษัทนี้แล้วมันมองเป็นในวันนั้นแบบมันไม่มีทางแบบเป็นไปได้อะ ให้มีต่อไปผมอายุ25จริงๆผมไม่รู้อะ ผมไม่รู้ว่าผมกำลังณเวลานั้นเรากำลังมีความสุขกับอะไรอยู่นะ แต่ว่าผมเห็นตัวเองมีความสุขนะแล้วก็กำลังทำสิ่งที่ชอบอยู่กำลังทำสิ่งที่แบบมีความฝันกับมันอยู่